ชายาริมทาง บทที่ห้าสิบเจ็ด นางจะถามใครดี เมื่อฮวาเฉินเดินออกมาแล้ว ก็มองซ้ายมองขวาอยู่สักพัก จึงถามคนที่อยู่ใกล้ที่สุด ก็คือสองคนที่ยืนเฝ้าประตูอยู่นอกห้องทำงาน ท่านตงซู ท่านหม่าเต๋อ ท่านพอจะรู้ราคาของสิ่งเหล่านี้หรือไม่ กระหม่อมก็ไม่ค่อยทราบราคาของสิ่งเหล่านี้เสียด้วยพะยะค่ะ เมื่อครู่ตงซูได้ยินทั้งสองคนพูดคุยกัน การที่เขาต้องตามรับใช้ท่านอ๋องอยู่ตลอดเวลา ทำให้เขารู้ตั้งนานแล้ว ว่าสิ่งที่พระชายาทำไม่ถูกคืออะไร แต่กระหม่อมคิดว่าพ่อบ้านน่าจะทราบพะยะค่ะ อ๋อ ขอบใจท่านมาก ฮวาเฉินพยักหน้ารับทราบ เช่นนั้นนางไปถามพ่อบ้านดีกว่า เซียงเซียว ไปตามหาพ่อบ้านกันเถอะ พระชายาให้หม่อมฉันไปตามให้ก็ได้นะเพคะ เซียงเซียวรีบเสนอตัว ไม่เอาหรอก เมื่อครู่ ข้านั่งเขียนรายงาน อยู่ในห้องนานๆแล้ว ข้าเบื่อ พระชายาสาวส่ายหน้า ปกติเวลาอยู่ในจวน ใครทำอะไรที่ไหนบ้างหรือ อย่างไรหรือเพคะ สาวใช้เด็กถามกลับ ก็ท่านตงซูกับท่านหม่าเต๋อจะอยู่กับท่านอ๋องตลอดเวลา ส่วนเจ้าก็อยู่กับข้า แล้วท่านพ่อบ้านกับลู่เหริน เวลาที่ไม่อยู่รับใช้ จะไปทำอะไร อยู่ที่ใดหรือ ถ้าเป็นท่านลู่เหริน น่าจะอยู่แถวแถวห้องอาหารกับทางเดินด้านหลังนะเพคะ ส่วนพ่อบ้านก็คงไปไปมามาระหว่างห้องครัวกับห้องรับรองมั้งเพคะ เซียงเซียวก็ไม่ค่อยจะสนใจเสียด้วยว่าใครอยู่ที่ใด นางรู้เพียงว่าพระชายาอยู่ที่ใด นางก็ต้องอยู่ที่นั่นเท่านั้น อย่างนั้นเราไปทางห้องครัวกันเถอะ เพคะ สาวใช้รับคำ ตงซูพะยะค่ะท่านอ๋อง เมื่อได้ยินเสียงเรียกจากคนในห้อง ตงซูก็รีบรุดเข้าไปรับใช้ อย่าลืมเตือนนางว่ายังมีเรื่องต้องทำอยู่เล่า หยินเยี่ยสั่งงานโดยไม่มองอีกฝ่าย เมื่อครู่เขาเห็นว่าพระชายาเบื่อที่จะเขียนรายงานแล้ว จึงได้ยอมปล่อยให้นางออกไปถามคนอื่น ได้เปลี่ยนบรรยากาศเพื่อพักสมองบ้าง แต่จะให้พักนานๆ ก็คงจะไม่ได้ กระหม่อมทราบแล้วพะยะค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่จะไปตามพระชายากลับมาพะยะค่ะ ตงซูรับคำ เมื่อเห็นว่าท่านอ๋องไม่มีอะไรจะสั่งต่อ เขาก็กลับไปยืนประจำที่เดิม เซียงเซียว เด็กคนนั้นใช่คนเดียวกันกับเมื่อครั้งก่อนหรือไม่ เมื่อเดินมาถึงบริเวณด้านหลัง ฮวาเฉินก็เห็นเด็กชายคนหนึ่ง ทำตัวลับๆล่อๆ อยู่แถวพุ่มไม้ข้างโรงเก็บฟืน หรือว่าเขาจะมาขโมยอาหารอีก หม่อมฉันคิดว่าใช่นะเพคะ จะให้แจ้งท่านตงซูดีหรือไม่เพคะ เซียงเซียวถามพระชายา อา อย่าพึ่ง ข้าจะไปคุยกับเขาดูก่อน ฮวาเฉินขมวดคิ้วไม่พอใจ ถ้าเด็กคนนี้คิดจะเข้ามาขโมยอาหารอีกครั้งจริงๆ ครั้งนี้นางจะไม่ช่วยแล้ว เด็กน้อย เจ้าเข้ามาทำอะไร หญิงสาวพยายามทำน้ำเสียงให้ฟังดูไม่พอใจให้มากที่สุด แต่ในความคิดของเซียงเซียว นั่นสู้ไม่ได้ แม้แต่เสี้ยวหนึ่งของลู่เหรินด้วยซ้ำ อะ พระชายา คารวะพระชายาพะยะค่ะ แทนที่จะหวาดกลัว เด็กชายกลับยิ้มแย้มดีใจ ฮวาเฉินกระพริบตาปริบๆ เด็กชายคนนี้จำนางได้เสียด้วย ทั้งยังยิ้มแย้มเสียขนาดนี้ หรือว่าเขาจะไม่ได้แอบเข้ามา อืม แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่ แล้วเข้ามาได้อย่างไร พระชายาถามเด็กชาย กระหม่อมแอบเข้ามาพะยะค่ะ เด็กชายยอมรับอย่างเต็มปากเต็มคำ แล้วเหตุใดต้องแอบเข้ามาด้วย ถ้าเกิดท่านอ๋องจับได้ เจ้าจะโดนลงโทษนะ ฮวาเฉินไม่เข้าใจ ทั้งยังเป็นห่วงเด็กชาย กระหม่อมจะมาหาหัวหน้าตง เอ่อ ท่านตงซู แต่ว่าคนที่เฝ้าประตูไม่ยอมให้กระหม่อมเข้ามาพะยะค่ะ เด็กชายหัวเราะแห้งๆ กระหม่อมก็เลยแอบเข้ามาทางด้านหลัง เขาแก้ตัวเสียงอ่อย ด้านหลังไม่ใช่ว่าครั้งก่อนจัดการปิดทางเข้าแล้วอย่างนั้นหรือ ถ้าเป็นทางเดิมปิดไปแล้วพะยะค่ะ แต่ว่ากระหม่อมเจออีกทาง แฮ่แฮ่ พระชายาได้โปรดอย่าลงโทษกระหม่อมเลยนะพะยะค่ะ กระหม่อมไม่ได้มาขโมยอาหารแล้วพะยะค่ะ เด็กชายคุกเข่าก้มศีรษะแนบพื้นดิน เอาล่ะ เจ้าลุกขึ้นมาก่อน ฮวาเฉินไม่ได้คิดจะลงโทษเด็กชายอยู่แล้ว เมื่อเรียกให้อีกฝ่ายลุกขึ้น หญิงสาวก็เหมือนจะนึกอะไรออก จริงสิ เจ้าอาศัยอยู่ข้างนอก พอจะรู้ราคาของเหล่านี้หรือไม่ ของอะไรหรือพะยะค่ะ เด็กชายปัดฝุ่นที่เสื้อผ้าของตัวเอง เมื่อฮวาเฉินมองแล้ว ก็ดูเหมือนเขาจะมีเนื้อมีหนังมากขึ้น รายการของพวกนี้น่ะ ฮวาเฉินย่อตัวลงไปนั่งที่บันได ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างทางเดินและพื้นดินด้านล่าง ขี้แผ่นกระดาษในมือให้เด็กชายดู โดยไม่ได้คิดอะไร พระชายาพะยะค่ะ กระหม่อมอ่านหนังสือไม่ออกหรอกพะยะค่ะ เด็กชายมองแวบหนึ่งก็รีบตอบทันที เช่นนั้นข้าอ่านให้ฟังเอง เทียน ผ้าพันแผล ผ้าเนื้อหยาบ ถังน้ำ กระดาษ หมึก พู่กัน โต๊ะ เก้าอี้ ฉากกั้น เข็มเงิน ฮวาเฉินอ่านรายการของให้เด็กชายฟังทีละอย่าง ที่จริงรายการของเหล่านี้ก็อาจจะยังไม่ครบ แต่ก็เรียกได้ว่าเข้าใกล้ความจริงมากพอที่หยินเยี่ยจะยอมให้นางได้ทำอย่างอื่นต่อ เทียนเล่มละสิบห้าอีแปะ ผ้าพันแผลใช้เนื้อบาง ตัดเอาเป็นเส้น พับหนึ่งก็แล้วแต่ร้านค้า ประมาณ สามถึงห้า ตำลึง ผ้าเนื้อหยาบจะถูกกว่า มีตั้งแต่แปดสิบอีแปะ ถึงสองตำลึง ส่วนของที่เหลือ กระหม่อมไม่รู้แล้วพะยะค่ะ เด็กชายไล่ราคาของที่ตัวเองรู้ แต่ถ้าเป็นเข็มเงินไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ถ้าเป็นลุงถั่วที่รับตีเหล็กอยู่ท้ายตรอก แถวแถวหลังตลาดค้าเนื้อสัตว์ ไม่ว่าอะไรก็สามารถตีได้ในราคาหนึ่งตำลึงพะยะค่ะ เขาพูดด้วยท่าทางภูมิใจ เซียงเซียวอดที่จะหัวเราะด้วยความเอ็นดูไม่ได้ อืม สงสัย ข้าจะต้องไปตามถามจากพ่อบ้านแล้วกระมัง ฮวาเฉินขมวดคิ้ว ราคาผิดกับที่นางคาดไว้เยอะเหมือนกัน มีหน้าเล่า ท่านอ๋องถึงบอกว่าไม่สอดคล้องกัน พระชายาพะยะค่ะ เมื่อครู่กระหม่อมช่วยพระชายาแล้ว ต่อไปพระชายาต้องช่วยกระหม่อมด้วยสิพะยะค่ะ เด็กน้อย เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร มาสั่งให้พระชายาช่วยได้ง่ายๆเช่นนั้นหรือ ยังไม่ทันที่ฮวาเฉินจะตอบตกลง เซียงเซียวก็ยกนิ้วอบรมอีกฝ่าย อะไรของเจ้าน่ะ อายุก็ห่างกว่าข้าไม่เท่าไหร่ ทำมาเป็นชี้นิ้วสั่งสอน เด็กชายที่เมื่อครู่นอบน้อมกับฮวาเฉินอย่างมาก เปลี่ยนท่าทีของตัวเองในทันที เจ้าว่าอะไรนะ เซียงเซียวไม่เชื่อหูของตัวเอง สิ่งที่นางพูดไปก็เป็นความจริงทุกประการ ก็เมื่อครู่เจ้าเด็กนี่พูดว่าต้องนี่นา ถือว่าตัวเองมีตำแหน่ง ก็เลยกดขี่คนอื่น เด็กชายบ่นกระปอดกระแปด อา พวกเจ้าสองคนหยุดเถียงกันก่อนเถอะ ฮวาเฉินพยายามห้ามทัพ ที่เซียงเซียวพูดก็ถูก แต่นางไม่ได้มีเจตนาจะกดขี่เจ้า เพียงแค่จะสั่งสอนเท่านั้น ฐานะของเราต่างกันเกินไป ไม่ ไม่อาจใช้คำพูดเช่นนั้นได้ ที่จริง ตอนแรก นางไม่ได้คิดอะไรด้วยซ้ำ หากเซียงเซียวไม่ทักขึ้น ก็คงตอบรับไปแล้ว เมื่อครู่กระหม่อมช่วยพระชายาไปแล้ว พระชายาก็ต้องช่วยกระหม่อมกลับสิพะยะค่ะ เด็กชายพูดเหมือนเดิมทุกประการ ทำเอาฮาวาเฉินรู้สึกแปลกๆพิกล เมื่อก่อนใช่นางใช้คำพูดแปลกๆพูดกับสามีด้วยหรือไม่ เจ้าต้องพูดขอร้องให้มันดีๆสิ พระชายาโปรดช่วยกระหม่อมด้วยพะยะค่ะตั้งหาก เซียงเซียวส่ายหน้าแล้วแก้ไขคำพูดของเขาเสียใหม่ พระชายาโปรดช่วยกระหม่อมด้วยเถอะพะยะค่ะ เขาไม่ใคร่จะยินดีนัก ท่าทางหัวดื้อของเขาทำเอาฮาวาเฉินอดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ เอาสิ เดี๋ยวข้าจะพาไปหาท่านตงซู นางยิ้มแย้มตอบ เด็กชายมีแววตาเป็นประกายขึ้นมาทันที ว่าแต่ทำไมถึงต้องเป็นท่านตงซูหรือ เพราะหัวหน้าตงบอกว่าถ้ากระหม่อมหาข่าวมาได้จะให้รางวัลแก่กระหม่อมพะยะค่ะ เด็กชายตอบในระหว่างที่เดินคู่กันไปกับฮาวาเฉิน โดยมีเซียงเซียวที่ทำตาขวางไม่พอใจอยู่ด้านหลัง ข่าวแบบไหนหรือ ตอนนี้กระหม่อมช่วยหัวหน้าตรงสะกดรอยตามใต้เท้าท่านหนึ่งอยู่พอดี เมื่อเช้าเห็นเข้าก็เลยรีบเอามาบอกนะพะยะค่ะ เด็กชายพูดจาเป็นการเป็นงาน เมื่อทั้งสามคนเดินมาถึงหน้าห้องทำงานที่ควรจะมีคนยืนประจำอยู่ แต่กลับไม่มี ท่านหมาเต๋อ ท่านตงซูไปที่ใดหรือ ฮาวาเฉินถามคนที่เหลืออยู่ เดี๋ยวก็กลับมาแล้วพะยะค่ะ หมาเต๋อคิดคิดแล้วก็ตอบออกมา ตงซูไปตามพระชายา แต่คงจะเดินกันคนละทาง จึงหาไม่เจอ เขามองไปทางเด็กชายคนที่ตามมาด้วย เด็กคนนี้คือตีนแมวเมื่อครั้งก่อนนี่นา ฮาวาเฉินกลับมาเขียนรายงานต่อได้แล้ว เสียงของสามีที่เรียกชื่อนางจากด้านในทำเอาฮาวาเฉินชะงัก ตายล่ะ นางลืมหาตัวพ่อบ้านไปเสียสนิท ฮาวาเฉินได้ราคาของมาหรือไม่ เมื่อเห็นเงารางๆว่ามีคนเดินเข้ามา หยินเยี่ยก็สอบถามออกไปโดยไม่มอง ได้มาบางอย่างเท่านั้น ฮาวาเฉินตอบเสียงอ่อย นางมัวแต่คุยอยู่กับเด็กชายจนลืมตามหาตัวพ่อบ้านไปเสียสนิท ฮาวาเฉินต้องจริงจังกว่านี้รู้หรือไม่ ท่านอ๋องตั้งท่าจะสั่งสอนพระชายา แต่สายตากลับทันเห็นคนที่ตามมาด้วยเสียก่อน เจ้าคือเด็กชายที่แอบเข้ามาขโมยอาหารในจวนข้าเมื่อวันก่อน เขาเบนสายตาไปมองทางเด็กชายแทน เหตุใดเด็กคนนี้มาอยู่ที่นี่อีกครั้งโดยที่เขาไม่รู้ ท่านหยินเยี่ย เขามาตามหาท่านตงซู ฮาวาเฉินอธิบายให้สามีฟัง ส่วนเด็กชายเมื่อครู่ที่ดูมั่นใจในตนเอง กลับขยับไปหลบหลังฮาวาเฉินเสียอย่างนั้น ทำเอาเซียงเซียวแอบหัวเราะในใจ ที่แท้ก็รู้จักเกรงกลัวเหมือนกันนี่ เดี๋ยวตงซูก็คงมาแล้ว หยินเยี่ยเอ่ยกับฮาวาเฉิน เจ้าเข้ามาทางไหน หากมาทางหน้าจวน อย่างน้อยก็น่าจะเข้ามาพร้อมกับบ่าวไพร่สักคน ไม่ใช่เดินเข้ามากับนาง เจ้าแอบเข้ามาทางด้านหลังจวนอีกแล้วใช่หรือไม่ เขาถามต่อ เมื่อครู่ฮาวาเฉินคงเดินไปตามหาพ่อบ้านที่หลังจวนจึงได้ไปเจอเด็กนี่เป็นแน่ กระหม่อมพยายามจะเข้ามาทางด้านหน้าแล้ว แต่ว่า แต่ว่าคนที่เฝ้าอยู่ไม่ยอมให้เข้าพะยะค่ะ เด็กชายตอบเสียงเบาและยังคงหลบอยู่หลังฮาวาเฉิน เขาจำได้ว่าครั้งก่อนที่รอดตัวได้ก็เพราะพระชายา ครั้งนี้ก็คงต้องพึ่งพระชายาอีกครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้ฮาวาเฉินไม่อยากจะออกหน้าช่วยเหลือเสียเท่าไหร่ ที่ตัวนางยังทำงานไม่เสร็จก็เพราะเจอเด็กคนนี้นี่ล่ะ ท่านอ๋องพะยะค่ะ ตงซูเดินหาพระชายาไม่เจอ ก็รีบกลับมาที่ห้องทำงานทันที เมื่อเห็นเด็กชายที่หลบอยู่ด้านหลังคนในห้องก็ตกใจนัก ตงซู สอบถามอะไรให้เสร็จ แล้วจัดการด้วย ท่านอ๋องหนุ่มสั่งการอย่างง่ายๆ พะยะค่ะ กระหม่อมขออภัยแทนเด็กคนนี้ด้วยพะยะค่ะ ตงซูรีบก้มศีรษะขออภัย กระหม่อมขอตัวก่อนพะยะค่ะ เขาคว้าตัวเด็กชายแล้วเร่งรีบออกไปนอกห้องทันที หม่อมฉันก็ขอตัวก่อนนะเพคะ เซียงเซียวเห็นท่าทางของอีกฝ่ายและคนในห้องแล้วก็เลือกเป็นฝ่ายไม่ขอรับรู้ดีกว่า นางถอยหลังออกนอกห้องและปิดประตูให้อย่างเรียบร้อย เอาล่ะ หมดเวลาพักแล้ว ไปนั่งที่โต๊ะแล้วเริ่มเขียนรายงานได้แล้ว หยินเยี่ยมีรอยยิ้มประดับบนใบหน้าเล็กน้อย ข้าทราบแล้ว ฮาวาเฉินคิดตก เดินไปนั่งที่โต๊ะทำงาน และเริ่มลงมือเขียนรายงานแต่โดยดี รอยยิ้มนั้นดูไม่อบอุ่น เหมือนที่นางเคยเห็นสักนิด รู้สึกขนลุกไปหมดแล้ว ดีขึ้นมากแล้ว แต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด พรุ่งนี้ ตอนที่ข้าไปทำงาน เจ้าต้องเขียนรายงานออกมาให้ถูกต้องทั้งหมดให้ได้ เข้าใจหรือไม่ หยินเยี่ยกวาดตามอง แล้วก็พยักหน้าด้วยความพอใจ มีการพัฒนา เขียนเป็นงบรายเดือนก็แล้วกัน ข้าทราบแล้ว ฮาวาเฉินยิ้มแข็งๆตอบ นางนึกว่าพอถึงพรุ่งนี้แล้ว พอสามีไม่อยู่ นางจะได้พักเสียหน่อย แล้วยิ่งเขาไม่อยู่คอยกำกับ นางจะทำได้หรือ เป็นอะไรไปหรือ เมื่อได้ยินน้ำเสียงที่พระชายาตอบกลับ แล้วเขาก็สอบถามด้วยความเป็นห่วง ข้าก็แค่คิดว่ามันยากเหลือเกิน ฮาวาเฉินช้อนตาขึ้นมองสามี ความสำเร็จย่อมไม่ใช่สิ่งที่ได้มาอย่างง่ายดาย เขายิ้มให้นางด้วยความเอ็นดู ท่าทางน่าสงสารนี้ช่างทำให้เขารู้สึกอยากจะเข้าไปช่วยเหลือเสียจริง แต่ครั้งนี้เพื่อให้นางได้รู้จักคำว่ารับผิดชอบ เขาจำเป็นต้องใจร้ายเสียหน่อย ยิ่งกับคนที่ไม่เคยรู้อะไรเลยอย่างข้า ยิ่งนึกไม่ออกเลย ฮาวาเฉินยังคงตัดพ้อตัวเอง โลกของนางช่างแคบนัก นางไม่รู้จักอะไรเลยสักอย่าง แต่ตอนนี้เจ้าก็รู้มากขึ้นแล้วไม่ใช่หรือ เขาหัวเราะเบาๆ ดึงตัวนางเข้ามาหอมแก้มครั้งหนึ่ง ไปกินอาหารเย็นกันเถอะ หลังจากนั้นข้าจะปล่อยให้เจ้าได้พักแล้ว หลังอาหารมื้อเย็น ฮาวาเฉินขอแยกตัวกลับมาพักผ่อนที่ห้องนอน หยินเยี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาเลือกที่จะไปทำงานที่ห้องทำงานต่อ พระชายาเพคะ ท่านอ๋องกำลังจะมาแล้วเพคะ เซียงเซียวรีบเข้ามาสะกิดคนในห้อง แล้วรายงานเมื่อรู้ว่าท่านอ๋องกำลังจะกลับมาที่ห้องนอน อย่างนั้นหรือ รีบเอาไปเก็บไว้ที่เดิมเร็วเข้า ฮาวาเฉินรีบเอาเศษกระดาษมาคั่นหน้าหนังสือที่ตัวเองอ่านก่อนส่งคืนให้แก่เซียงเซียว จะให้ท่านอ๋องรู้ไม่ได้ แต่ว่าเรื่องที่อ่านเมื่อครู่ มันช่าง เรื่องนี้เจ้าห้ามเอาไปบอกใครเด็ดขาดเลย รู้หรือไม่ หญิงสาวร้อนตัว รีบย้ำเตือนสาวใช้ เพคะพระชายา เซียงเซียวไม่เห็นว่าการอ่านหนังสือจะเป็นเรื่องต้องห้าม เพราะนางก็เห็นว่าพระชายาอ่านหนังสือแทบจะทุกเล่มของท่านอ๋องอยู่แล้ว แม้จะแปลกใจที่พระชายาไม่อยากให้ใครรู้ แต่นางก็ตอบรับไปตามหน้าที่ ดีดี เจ้าเก็บเสร็จก็ไปได้เลย ไม่ต้องอยู่รอรับใช้ต่อแล้ว ฮาวาเฉินถอดรองเท้าของตัวเอง แล้วจัดเรียงให้เรียบร้อย ก่อนจะปีนขึ้นเตียงไปนอนรอ สาวใช้เด็กยังคงตามไปช่วยจัดผ้าห่มให้ วันนี้ขอบใจมากนะเซียงเซียว เป็นหน้าที่ของหม่อมฉันอยู่แล้วเพคะ เซียงเซียวยิ้มแย้มตอบ สิ้นวันทีไร พระชายาเป็นต้องขอบใจนางทุกที ทำเอานางไม่รู้จะตอบอีกฝ่ายอย่างไรแล้ว เจ้านายแบบนี้นางชอบจัง สาวใช้ก้มศีรษะให้พระชายาอีกครั้ง ก่อนออกจากห้องนอนไป นางหลับแล้วหรือ หยินเยี่ยที่เดินมาถึงห้องนอน เห็นไฟด้านในมืดกว่าปกติ จึงถามเซียงเซียวที่เดินสวนออกมาจากด้านในพอดี ยังเพคะ พระชายารอท่านอ๋องอยู่ แต่ไฟตะเกียงที่ไม่ได้ใช้ พระชายาจึงสั่งให้ดับเสียเพคะ สาวใช้ก้มศีรษะรายงาน เจ้ากลับไปพักผ่อนได้แล้ว เพคะ คลืด ท่านอ๋อง เข้านอนกันเถอะ เมื่อได้ยินเสียงประตูเลื่อน และเห็นว่าคนที่เข้ามาเป็นใคร ฮาวาเฉินก็รีบเรียกทันที ทั้งยังตบเตียงเบาๆ เป็นการเร่งสามีอีกด้วย รอข้าเปลี่ยนชุดก่อน หยินเยี่ยหัวเราะในลำคอ ได้พักสักหน่อย นางก็ลืมเรื่องกังวลไปหมดเสียแล้ว แล้วพรุ่งนี้เขาจะไว้ใจนางได้หรือไม่ เอาล่ะ เข้านอนกันเถิด ท่านดับไฟด้วย ได้ได้ หยินเยี่ยพลิกตัวไปดับไฟ ตามคำบอกของนาง ทั้งห้องมืดสนิทลงในทันที มานี่สิ หืม ไม่เอา จะไปไหน มานี่เร็วเข้า <laughs> คนทั้งสองไล่จับกันไปมาในความมืด อ่า พรุ่งนี้ อย่าเอาแต่เล่นเหล้า ต้องทำสิ่งที่ข้าสั่งด้วยรู้หรือไม่ เขากอดนางแนบอก เข้าใจแล้ว ฮาวาเฉินลากเสียงยาน ซุกหน้าเข้ากับอ้อมกอดของสามี ไม่อยากให้วันพรุ่งนี้มาถึงเลย นางถอนหายใจ วันเวลาที่มีความสุข ช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน พระชายาเพคะ วันนี้ยังมิได้เริ่มเขียนอะไรเลย อีกสักครู่ก็จะเที่ยงแล้วนะเพคะ เซียงเซียวเอ่ยขึ้น เมื่อเห็นว่าคนตรงหน้ากำลังจะหยิบหนังสือเล่มใหม่ขึ้นมาอ่านแทนเล่มเดิม อา ข้า นางยังไม่อยากจะกลับไปเจอกับความจริงตอนนี้เลย ถ้าไม่ทำ ท่านอ๋องต้องไม่พอใจมากแน่ๆ เฮ้อ เจ้าไปตามพ่อบ้านมาทีเถอะ ข้ามีเรื่องจะถามสักหน่อย ฮาวาเฉินลุกขึ้นจากตั่งไม้ เดินอย่างล่องลอยไปยังโต๊ะทำงาน เพคะพระชายา เซียงเซียวรับคำ แล้วเดินยิ้มแย้มออกจากห้องไป ในที่สุด นางก็ทำให้พระชายากลับไปสนใจงานที่ต้องทำได้เสียที ถ้าเล่าเรื่องนี้ให้ลู่เหรินฟัง จะต้องได้รับคำชมแน่นอน <laughs> เสียงหัวเราะน่าเกลียด เสียงเด็กผู้ชายดังขึ้น ขัดคอเซียงเซียว เจ้า เจ้า เจ้าเข้ามาได้อย่างไร ไม่ใช่ว่าเมื่อวานท่านตงซูปิดทางเข้าไปหมดแล้วหรือ เซียงเซียวยกนิ้ว ชี้หน้าเด็กชายด้วยความตกใจ บังเอิญว่าข้าไปเล่นที่แถวริมน้ำก็เลยเจอทางเข้าใหม่ เลยอยากจะเข้ามาเที่ยวเล่นในจวน เด็กชายหัวเราะ หัวหน้าตรงอยู่หรือไม่ ท่านตงซูไปกับท่านอ๋อง เจ้ามากับข้า อย่าได้แอบเดินเล่นในจวนเล่า สาวใช้เด็กถอนหายใจ นางต้องตามหาพ่อบ้านก่อน โดนจับได้แล้ว น่าเบื่อจัง ถึงแม้จะบ่น แต่เขาก็เดินตามเซียงเซียวไปตลอดทาง ท่านพ่อบ้าน ท่านพ่อบ้าน พระชายาต้องการคุยด้วยเจ้าค่ะ เมื่อเซียงเซียวเจอคนที่ต้องการก็รีบเรียกหาทันที อย่า อย่าสนใจเด็กคนนี้เลยนะเจ้าคะ ข้ากำลังจะหาเวลาไปหาพระชายาอยู่พอดี พ่อบ้านตอบกลับอย่างง่ายๆ ที่จริงวันนี้ท่านอ๋องก็ฝากให้เขาหาเวลาไปดูพระชายาอยู่เหมือนกัน ไหนๆ พระชายาก็ส่งคนมาตามแล้ว เขาก็ไปดูเสียหน่อยว่าพระชายาต้องการอะไรเพิ่มหรือไม่
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ